ดิฉันยุพินสุขทัศน์นะคะ ดิฉันก็ งานที่เลี้ยงรุ่นต่อไปก็คือหน้าที่โรงครัว แล้วก็ จะช่วยงานพิธีกรด้วยนะคะ สาเหตุที่มาเรียนครูสมาธิก็รู้สึกชอบมาตั้ง สมัยเป็นเด็กนะคะผูกพันกับบรรพบุรุษค่ะ เสร็จแล้วก็ ก็เคยทำสมาธิมาบ่อยๆซึ่งไม่มีผู้สอนแล้วก็ไม่ได้เรียนอะไรที่แบบเป็น วิชาการแล้วก็ไม่รู้ มากพอมาเรียนแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะชอบค่ะ เมื่อประมาณหก หกเจ็ดปีที่แล้วนะคะก็ทราบข่าวว่าที่วัดศรีสวัสดิ์มีการเปิด สอนครูสมาธิ เราก็ไม่มีโอกาส ที่จะเข้ามาเรียนในตอนนั้นนะคะ ประมาณปีนี้ ก็มีความรู้สึกว่ายังไงเราต้องตั้งใจให้ เข้ามาเรียนให้ได้นะคะ ก็มีโอกาสก็ขับรถผ่านเข้ามามาเจอท่านอาจารย์ไก่ยืนอยู่ตะกร้าข้างหน้านะคะ เราเข้าตั้งใจมาสอบถามวันนั้นหลังจากที่ปฐมนิเทศไปแล้วนะคะ อาจารย์ไก่ก็เอาใบสมัครเข้ามาเขียนณตอนนั้นไล่เข้าห้องเรียนเลย ก็ดีดีฮะ พอ ความรู้สึกหลังจากที่เราเรียนครูสมาธิก็ทำให้เราใจเย็นขึ้น นอนหลับสบายขึ้น ความเครียดก็น้อยลงค่ะ ที่สำคัญมากเลยค่ะความเครียดเราเครียดทุกเรื่องนะคะในชีวิตประจำวันเราเครียดน้อยลง สุดท้ายนะคะอยากจะขอขอบคุณ พระอาจารย์หลวงพ่อ แล้วก็ขอขอบคุณคณะ คณาจารย์ คณะพี่เลี้ยงคณะโรงครัว แล้วก็เพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญรุ่นเดียวกันค่ะขอบคุณมากค่ะ